ไอดอลชายจากรั้วมศว มาร์คศิวัช
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
หนุ่มหล่อไอดอลจากรั้วมศว หล่อครบสูตรนะคะสำหรับมาร์คศิวัชหนุ่มหล่อหน้ามนจากเมืองชลค่ะ ที่ไม่ได้มีแค่ความหล่ออย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเขามีความฝันด้วยค่ะ ที่เขาเนี่ยไล่ตามความฝันจนสำเร็จค่ะ มาร์คศิวัชนะคะ มีชื่อจริงว่าศิวัชจำลองกุล เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสามเป็นคนพื้นเพจังหวัดชลบุรีนะคะ จบการศึกษาจากมัธยมศึกษาโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาปริญญาตรีอยู่ที่วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ มาร์คนะคะเป็นหนุ่มน้อยจากเมืองชลค่ะ ที่หลงใหลในวงการบันเทิงมาตั้งแต่ยังเด็กค่ะ และนั่นคือแรงผลักดันที่ทำให้เขาเนี่ยก้าวเข้าสู่กรุงเทพเพื่อมาเรียนต่อ ซึ่งในระหว่างที่กำลังเรียนนะคะ ก็มีโอกาสได้ถูกชักชวนเข้าวงการบันเทิงค่ะ จากการประกวดต่างๆ และเมื่อเข้าวงการแล้วนะคะ ก็ทำตามที่ตัวเองตั้งใจค่ะ คือการเลือกเรียนด้านภาพยนตร์และสื่อดิจิตอล เพื่อเป็นการต่อยอดทางด้านอาชีพนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีความสนใจด้านการเต้นและแฟชั่นมากๆ ซึ่งเรามักจะเห็นคลิปเขาเต้นเท่ๆ และแฟชั่นหล่อๆของเขาบนโซเชียลอยู่เสมอค่ะบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมาร์คศิวัชก็เรียกได้ว่าฮอตสุดณจุดนี้ค่ะ ยังไงแล้วก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของมาร์คศิวัชกันด้วยนะคะสำหรับหนุ่มน้อยหน้ามนคนชลบุรีคนนี้ค่ะ แอดมินจะทิ้ง ไอ จี ของน้องเขาไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ไป follow กันไปติดตามผลงานของน้องกันค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset